รอคอยเนาะ สูบแห้งๆอย่างเต็มไว้
มันดึงขึ้นจะบ่ไหว
มันมันหนัก
เป่งเป่ง เลยเอาจังไดเรื่องอันตั้งเสาเฮือนนี่ อันนั้นแหละบ่
เสายังบ่มา
ยังบ่มา
แม่น
แต่ว่า อันสิตั้งถ้าว่าเสามาแล้วตั้งเลยแม่นบ่ ถ้าว่า
ให้เพิ่นมาแทกอันนี้แล้วก็
อืม
อันนั้นเลย
เพิ่นยังบ่ทันมาแทกมาหยังเนาะ
แม่น
โดยกราบสบายดีสบายดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุขคนเด้อโดยมาพบพ่อน้องราตรีอีกแล้วพี่น้องพบพ่อมื้อนี้ก็มาอยู่ดินภูวงพี่แหละพี่น้องเนาะโดย มาพี่คือเก่าเด้อพี่น้องมื้อนี้ก็ <laughs> หลังจากมาแต่ดองงานดองเอื้อยลำพรพี่น้องเนาะไปก็บ่ได้ถ่ายคลิปพี่น้อง โดยไปก็บ่ดนเนาะแล้วก็มา เผื่อมาเผื่อไปหั้นนะก็ไกลเติบพี่น้องเอ้ย โดยเดี๋ยวก็สิ เข้าไปหาทางแม่ภูวงเพิ่นเลยพี่น้องว่าเพิ่นเฮ็ดหยังอยู่เนาะพี่น้องมา กับพวกทางภูวงเนาะจักเพิ่นเฮ็ดอิหยัง น้องวันดีลิ้นขี้ต้มคักแท้สบายดีล่ะ สบายดี
ไปดี
เฮ็ดหยังอยู่นี่นะ <laughs> ปั้นดินพี่น้องเอ้ย ตุ่มลุ่มอยู่ เอาสบายดีเด้อสบายดีอะแสง
โดยสบายดี
สบายดีสาวทองภูวง
สบายดี
แม่ทอง <laughs> เอลซีบอกให้เอิ้นแม่ทองยังบ่ลืม
เคยเรื่องสาวแล้วก็สาว
แม่น เอาลองอันลองโยบดูน้ำนี่ อืม โพดพอเนาะ
มัน
ฝืดบ่
อันนั้นเด้
เอา นี่เริ่มใสเลยเด้ ว่านนี่คุ้นขุน
มันมีคนปั้มดูๆก็ใส่
แม่น เอาปลูกยังนี่นะ
บุกมะม่วง
ต้นมะม่วงบ่
เลย
อืม มองไงมึงเนี่ยเอามาได้ใส่
มาแต่เฮือน
เอามาแต่สวนผู้บ่
อืมมันอยู่อันกับโคโคยแล้วเอามาเลย
อ๋อ <laughs> เนี่ยต้นนี้ก็พี่น้องต้นมะกล้วยเพิ่นเนาะมาปลูกเลย เอฟ ซี เพิ่นโน่ให้มาปลูกหลายได้ต้นอันนี้ มันก็เป็นไวนี่ เนาะ ต้นกล้วย พอแล้วถ้าเมื่อยกะมันผืดได้
เราเต็มก่อน
<laughs> ว่เอาเต็มก่อนเพิ่นว่า <laughs> รอคอยเนาะ สูบแห้งๆอย่างเต็มไว้
มันดึงขึ้นจะบ่ไหว
มันมันหนัก
เป่งเป่ง <laughs> นั่งอลีแดนนี่นะมันผืดเนาะ
มันหนัก แต่ว่าบัดดนไปมันก็เริ่มมอนแล้วมันก็นั่น
<laughs> <laughs> สูบสิบ่ได้เลย มันนั่นแห้งอย่างนี้ซะ แห้ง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  เด้เต็มแล้วบัดนี้ อืม พอพอ เพิ่นสิเอาไปหดอันนี้บ่
ต้นกล้วย
อ๋อหดต้นกล้วย น้องหิวน้ำซอยแม่นี่อืมมื้อนี้บ่ได้ไปเวียกบ่จักมื้อนี้เนาะ มื้อนี้เพิ่นไปการอยู่บ่
มื้อนี้บ่ได้ไป
เป็นจั่งใด
แบบอัน สิว่าแนวใดมันมันยืนเบิดมื้อแล้วมันมันปวดขาปวดแข้งหั้นนะ
อ๋ออันมันปวดขาแล้วก็เลย
เลยมื้อนี้ก็เลยบ่ได้ไป
หยุดก่อนมื้อหนึ่งเนาะ
แม่น
<laughs> ได้พักเวียกพี่น้องเอ้ย มากะใครได้เห็นเพิ่น มาเฮ็ดหยังก็บ่เห็นผู้วงเนาะเจ้าของที่ดินเพิ่นพี่น้องเอ้ย <laughs> เห็นแต่ตัวแทน <laughs> เอาไว้ไอ้ธงเพิ่นเนาะ
หมดแล้วเนาะตัวนะ
ตัวนี้ก็ได้เลยฮดใช้หลายๆโดดปลูกใหม่อืม งามแท้ เพิ่นมาแต่เช้าแล้วบ่หรือว่าหากะมานี่
ถ้าก็มาหวังหนึ่งโมงนี่นะ
อืมหากะมาวางหนึ่งโมง โอ้พี่น้องเอ้ยซอยกันเฮ็ดเนาะ
อ้าวคุณใหญ่แท้บัดนี้
อืม <laughs> โอ้เก่งได้พี่น้องเพิ่นกันเฮ็ดเนาะนี่อืม ไม่มันตายเลย มันบ่มีมอดเด้อค่ะ อืมจักได้เพิ่นนะฮะฮักอันฮากะมานี่ฮู้จักอีบ่ว่ามีหยังแหน่ในดินนี่เปลี่ยนแปลงหยังแหน่
โอเค ก็อันนี้แหละนี่
อิหยัง
มีอัน น้ำแล้วก็มีบ่อน เฮ็ดห้องน้ำที่ว่าใส่ท่อลงไปนั่นแหละ
เดี๋ยว <laughs> โอ้ผู้บง
ก็บ่ฮู้เรื่องปานใด
เออพึ่งพึ่งมาพี่น้องเนาะเพราะว่าแต่ละมื้อนี่ก็บ่ได้เห็นเจ้าของเพิ่นนี่น้องอ่าตัวจริงเสียงจริงเลยได้อันนี้นะ <laughs> เพิ่นว่าว่าอันเพราะว่าหาบ่เห็นพี่น้องเอ้ยเพราะว่าเฮ็ดเวียกเนาะก็บอกเพิ่นไปหั้นแหละแต่แรกเพิ่นก็ถามว่าน้องแหล่ไปไสเนาะก็บอกว่าไปเวียก ก็พัก
มื้อน่ะมาว่าสิมาอั่นเบิ่งที่ว่าเพิ่นถังน้ำให้นี่แหละบัดมาบัด
อืม
รถเพิ่นตีนหัวซ้ำ
ก็เลยบ่ได้มาซ้ำ
แม่น
<laughs> อืมมีแต่ว่าพี่น้อยเราเห็นเพิ่นได้นี่ก็มีแต่ดีใจนำหั้นแหละน้ำก็ได้บัดนี้ เว้ากันตั้งแต่โดนๆเนาะจำได้บ่
ฮะ
<laughs> ว่าอยากได้น้ำใช้หั้นนะ จำได้อยู่บ่ตอนถ่ายคลิปนะ
จำได้
อืม ว่าว่าอยากได้น้ำใช้พี่น้องจนลืมข้าว <laughs> มาบัดนี้เพิ่นมาบัดเดียว
สิมาเบิ่งตลอดแล้วป่านนี้นะ
แม่น
มีแบบมาฮดอันนี้แหละ
อืม เที่ยวมาเบิ่งทุกมื้อแล้วแหละบัดนี้ บ่มีไผมากะ
แม่เลิกงานมาก็สิมา
อืมเอาถ้าเพิ่นเลิกเวียกเลิกหยังมาน่ะน้องเพิ่นมานำเพิ่นอยู่บ่
แม่นน้องลินเพิ่นมานำ
อืม บ่มาได้ผู้เดียวขนาดเพิ่นเข้ามายังเป็นตาย้าน <laughs> หนทางมันมีแต่ป่าพี่น้องเอ้ย แต่ละเทื่อเนี่ยเคยมาผู้เดียวอยู่บ่
บ่
อืมดีแล้วซะ <laughs> เพราะว่าเพิ่นมีน้องพี่น้องเนาะ
มีแต่ เด็กน้อยมานำ
อืม สะทองมื้อนี้มากับไผตอนเช้านะ
ตอนเช้าบ่ได้มา
อ๋อตอนเช้าบ่ได้มามาตอน
มานำกันหวังหนึ่งโมงนี่แหละ
โอ้มานำกัน
ลากล้อออกมา
เพราะว่าอันห้องน้ำมาขุดแล้วแล้วหั้นนะ <laughs> คิดว่าอันผู้วงสิได้ขุดซอยพี่น้องบ่ทันซ้ำอันนี้ <laughs> เคยขุดอยู่บ่ห้องน้ำเพิ่นนะเคยบ่
เคยอยู่เคยอันซอยเซาเกษาดี
โอ้ยังจำได้เลยพี่น้องเนาะโดนเลย
แม่น
<laughs> ความจำดีแท้ซะอืมแต่ว่าของตัวเองเนี่ยยังยังบ่เคยเนาะ
บ่ได้ขุดขุดเองนะ
บ่ได้ขุดซ้ำพี่น้องเอ้ย ก็บ่เป็นหยังเนาะ
มีแต่ทั้งแม่เพิ่นแล้วก็อ้ายทงเพิ่น
แล้วเลย แล้วแล้วก็บ่เป็นหยังดอก
เอาอีหยังอีกแล้วบัดนี้
อ่ะสิเฮ็ดหยังนี่
สิตัดดีบ่บัดนี้
อืม เรื่องอันเฮือนซ่านก็กำลังพี่น้อยเนาะ โอ้
สูบยังให้น้ำมันใสเจ็บมือก็อดเอาจนแดง
อืม เพราะว่ามันถ้าเราบ่อันสูบแล้วมันสิขุ่นเด้
แล้วก็ทั้งอันนี้ผืด
อืม
ทั้งผืด ขันบ่สูบเลยกะ
ผืดนำ สูบสูบน้ำพี่น้องเอ้ยเนาะสมสมสมว่าอยากได้อยู่ดอกอันนี้ <laughs> ให้มันใสไวๆ บางคนก็หมอนได้อันนี้นะ แต่ว่าอัน
บางคนก็แบบเอาไม้มาแล้วก็ยังเฮ็ด
เอา
เอาขึ้นเอาลงบ่
แบบแบบนั้นบ่ง่ายกว่า
เขาเคยเห็นอะไรนะ มีอันไม้กาดอยู่นี่แล้วก็ ดึงขึ้นดึงลงดึงขึ้นดึงลง
<laughs> เอามาอีกแล้วค่ะว่าอาจจะแม่น <laughs> เพิ่นเฮ็ดอันนี้
ไม่ใช่เอายังหมัดปะนี่แม่
นี่คือจะนาง
เออ
เนาะ
ยังมันยันขึ้นกัน นั้นพร้อมเราไปเจ้าเนาะ
แม่นนะ
เจ็บมือดิ
เจ็บมือก็หยุดก่อน มาทุกมื้อทุกมื้อเพิ่นมาก็สูบมันก็ใสไปอยู่ดอก
แม่อัน เอาอันนั้นมานั้นไว้เนาะ
เอากออกทางนี้นำนะ
อืม ออกแล้ว
แม่พากันพ้นนะเด้มาล้อมไว้เนาะ
แม่นๆเอาตัวนั้นก็ได้อยู่ อาจจะสิตัดให้ยังสมัยอันนี้นะ
อืม
อืม
บุญยังเอาพากันพ้นมานั้นไว้
<laughs> มื้ออื่นนะวันอาทิตย์แล้วว่าแม่นบ่
แม่น
อ๋อมื้ออื่นก็พักอีกมื้ออื่นยังมาสูบเบิ่งแหน่พี่น้องเอ้ยหนาวเหือออกเต็มเบิดเลยสูบน้ำให้ใสว่ะ อืม สูบเมียน
ทางไอ้ธงเพิ่นว่าให้ชิมยังขุ่นอยู่บ่พาชิมก็ได้
ว่านี่แม่เพิ่นพาซีมแล้ว
ชิมแหละ
เด้
เป็นอะไรแม่
ถามแล้วแหละ
รสชาติ
รสชาติมันก็แซ่บธรรมดานี่แหละน้ำธรรมชาติ
อึบ
มีแต่ว่ามันมันขี้กะลุยหลายซื่อๆขี้อันขุยมันหั้นแหละ
ก็ลุย
อืม
มันออกทางนี้นำพี่น้อง
<laughs> ทางนั้นก็มีน้ำ อืม สบายดี
สวัสดี
<laughs> โดยอืมมื้อนี้
ไอ้ทงอัน
ฮะ
เนี่ย
สิเว้าหยังวะ ลืมละ
<laughs> มื้อนี้มาเฮ็ดหยังมื้อนี้มีแนวเฮ็ดอยู่บ่
เมื่อนี้ก็บ่ได้เห็นหยังแล้ว
อ
มาปืลูกกันนี่แล้วนี่
ม ปลูกต้นกล้วย
แม่
<laughs> มื้ออื่นทอนะมื้อนี้บ่ทันดอก เพราะว่าเพิ่นยันโทรสั่งเพิ่นก็ยังบ่ได้พี่น้องเพราะว่ามีแต่สิไปสั่งเองเลย ก็พอดีแบบไปถามเพิ่นว่าเท่าใดเท่าใดหั้นนะ
ไปสั่งถึงที่แล้วก็
แม่นถ้าว่าเฮาอันอยู่นี่ก็มาจ่ายเงินอยู่นี่ถ้าว่าอยู่พุ่นก็จ่ายเงินอยู่พุ่นก็ได้หั้นนะ มันก็ยังบ่อันนั้น
จ่ายเงินอยู่พุ่นแล้วก็ให้เพิ่นมาส่งให้ก็บ่เป็นหยัง
อืม โดยเอาจังไดเรื่องอันตั้งเสาเฮือนนี่ อันนั้นแหละบ่
เสายังบ่มา
ยังบ่มา
แม่น
แต่ว่า อันสิตั้งถ้าว่าเสามาแล้วตั้งเลยแม่นบ่ ถ้าว่า
ให้เพิ่นมาแทกอันนี้แล้วก็
อืม
อันนั้นเลย
เพิ่นยังบ่ทันมาแทกมาหยังเนาะ
แม่น
ยังไง เตรียมพร้อมแล้วบัดนี้ ทางเฮือนไกลเพิ่นก็จักเฮ็ดอีหยังอะนะ
อย่าเอาอ้อมแหละจะเอาอันนั้นมาอันนั้นอ้อมเอา
<laughs> อืม
ถามแล้วแหละเอิ้นถามแล้วเฮ็ดหยัง
ผู้วงก็เบิ่งพี่น้องเอ้ยเหือเหือสัตว์เหือออก <laughs> เหือย่อยหมดเลย
เป็นนี่จังเย็นพี่น้อง
แบบนี้ว่าจังเย็น อืมไปไปเบิ่งห้องน้ำดู ลองไปเบิ่งดูว่าเป็นจังใดนะ <laughs> พี่น้องเอ้ย
โอ้ยเฮ็ดหยังลงดินล่ะ
เจ้าของเลยนี่พี่น้องเนาะเจ้าของห้องน้ำ เจ้าของที่ดินนำ อืม น้องลินอย่าเอาดินลงไปเด้อ เผื่อสิขุดแล้วแล้วนี่ <laughs> ใส่เวลาครึ่งมือมือหนึ่งกับครึ่งว่ะ
นี่เอาลงเลยหน่อยหนึ่ง
คอยว่ามันบ่คือมันแท้
แป้งแป้ง
มันอยากเบี้ยว
อันนี้นี่แป้งนี่เชาะลงอีกหน่อยหนึ่งก็ได้
นี่ตัวนี้
อันทางอันนี้มกมกนี่เนาะ
ตัวนี้นะเนาะ
โอ้โห
อืม
ซื้อซื้อตัวนี้
แม่นแม่น
เซาะเซาะลงหน่อยหนึ่ง
ลงไปไป
บ้านปากมันผกว้างบ้าน
ลง ใส่อีก
น้ำผห้อม
ลงเลยลงดูเพิ่นนะยังบ่ได้เห็นจักเถื่อเลยนี่
เบิ้งไปสอบ
นี่เนาะ
เช้าเช้าแถวนี้ลง
อ่า เทิงบ่ได้บ่
บ่เห็นเกี่ยว
มันอยากเบี้ยวหน่อยหนึงเนาะแล้วก็เลยว่าให้
เอามาพี่
มึงเด้อไอ้ธงเด้อ
น้องทงเป็นคนลงไปแปลงเนาะ
ได้บ่
ลงให้มันเที่ยงอะนะ
ได้บ่ ระวังหัวซักเด้
เกือบเลยได้
<laughs> ค่อยๆค่อยๆ
งับเด้อ
อืม
ให้ลุงมายังบัดนี้ ฮะ
ให้
ให้ไอ้ธงเอาขี้ดินขึ้น
อ้าว ให้ลง ให้ลงไปแล้วก็ทางนี้ก็ถมมาดิ
ถมเจ้าของเลย
เว้าหยอกเพิ่นเนาะ เว้าแต่กะบาปลูกข่อยเนาะ
เอาแต่พังที่นั่นลงนะทุ่ง
เอาหันแหละลงค่อยๆเซาะไป
เอากระซับสอสอลงมาเลย
บ่เห็นแบบนั้นก็ได้แล้ว เซาะเซาะผู้วงก็เซาะ
เซาะไปเนาะ
<laughs> อืม
หลีกนี่เด้อไอ้ธงเด้อ
ได้แล้วที่หันเม็ดสามสิบ
เอามาเสียมเล็กตัวนี้นะ
เม็ดสามสิบเม็ดสี่สิบนี่เนาะน่าจะได้แหละ
เห็นว่าอ่าทางเมฟซีเพิ่นถามหาเนาะเสียมมันนี่นะเป็นเสียมของน้องทงที่อัน
แม่เอฟซีจะซื้อให้บ่
นั่น บออันนี้เป็น
เซาะซอยกัน
ของอันครูมีนาเพิ่นซื้อให้
โอ
แล้วก็มาใส่เลยนี่ตัวนี้เลยนี่
้ อืมอืม
เอาขึ้นด้วยตัวนี้ เอามาให้เนี่ยใส่แล้ว
น้องลินยกขึ้นเด้อขาระวังตกเด้อ
อืม
อืม
นี่
มันบ่เพียง
ตัด
ต่อไม้เด้อันเพิ่นตัดออกวานนี่เด้อค่ะ
บ่มีโจ๊กขาโจ๊กนี่สอสอลงสบายเลย
มันได้จกอยู่ เนาะ
โจ๊กภูเขา
ทงขึ้นได้อยู่บ่
โจ๊กฉัน
โจ๊กหันต้องอันเอาเมินน่ะเจียนะ สมมุติว่าสร้างเพิ่นเอาเครื่องมือมาแล้วค่อยสิหาเพิ่นเจียให้
เขาเฮ็ดถึกอยู่บ่ตีส่งอยู่บ่
ได้แล้ว บ่บ่เอาก็ได้ตัวนั้นนะบ่เอาผู้
บ่
เจ
เอาอันนั้นแม่นๆทั้งนั้นแหละ
บ่แม่นหินเจียมันก็จะห้องหยังดอกห้องห้องเมินนะข่อย
นี่
กระเทินคุดแหละ
ก็บ่ฮู้ว่ามันหยังแล้วมัน
เซาะรถนะ
แต่เมื่อนี่แหละ
คล้ายกระดาษทรายนี่แหละแล้วก็เจียแล้วมันก็บางลง
เนี่ยมันเป็นหินนะเนาะแม่นบ่
ข่อยก็ยันตกแน่
แม่น
จับสองอันรถมันจังแฮง
แห้งพอดีลงไปหา
เนี่ยมันเป็นหินแล้วก็เฮาตาตาตาก็มันเป็น
ลงเลย
เสียไพ่มันเลย
นี่มันใบแบบอันนั้นนะ ใบแบบตัดตัดกะโหลน่ะ
เฮ้ยน้องเพิ่นนี่คือมาหยอกแต่ข่อย
หำตกได้หำ
ระวังตกเด้อ
โอ้เห็นผู้สาวไปได้เด้อนะคะจะว่าสิได้เมียใหม่ๆ
โอ้เฮ้มันมันมันตุ้ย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 ทางหลัง <laughs> น้องเพิ่นนี่ มาแต่งเอาขอเราเด้อ
อ้าวบอกแต่งกันบ่ไป
อ่า ให้ให้แบะใหญ่ไวๆเด้ออยู่กัน
เอาแม่คารง
เอาแม่เห็นงูมาบ่ ถามพวกนี้
กินเลย
โอ้ยหามเอ้ย
น้ำลง
มาแต่งเอาเอื้อยอีกบ่บัดนี้ จะไปสั่งตุยตุยอยู่
น้องนาตี บ่มักง่ายบ่ มักง่ายบ่
น้องชายกันไล่น้ำก้น
น้องละตีมีผู้บ่าวแล้วน้องน้องละน้องละตีบ่มักกันแหละจึง
แมน แมนอยู่
อันยังไงผู้ใด
เพิ่นบอกว่าให้อันตัดผมออก ผมเพิ่นยาวไม่ไหวเด้พี่น้องเนาะ
ผมน้องเหล่ได้ยาวไวๆเดี๋ยวอยากได้ผมบาง
เมื่อเมื่อบ้านกะ
อืม
ๆบ่อยากได้ผมหนามันหนาโพด
อันนั้นว่าอันผู้ชาวเพิ่นน่ะเขาเว้า
แต่ไปซอยออกข่อยบอกนะ
อันเด้ ผู้มือบ้านปีที่แล้วนี่
ค่อยๆได้ระวังตกเด้อพวกนี้พี่น้อง
เพราะอันน้องละตีเป็นผู้ชาวเพิ่นเพิ่นผู้ทมมาเด้ เพราะว่าบ่แม่นหมู่เดียวกัน
เป็นหมู่กันมาแต่น้อยเนาะ
ผู้ใดถามแม่
โอ้ยอัน แม่ของอันป้ามึงอันเด้
ไฟแม่ของป่าเฮา
บ่ทราบเด้อหมองไม้นะ
แม่ของอันแม่ลุงอดนั่นดิ
มันสิอนาคต หืม
ตอนไหนล่ะแม่
ตอนนี้ก็เป็นโต๊ะเนาะมันบ่เพียงกัน
เซาะ
ป้าป้าป้าบอกนี่ไง
อยู่ทั้งลุ่มมันอ่อนบ่ทง
เซาะซ้ำอีกบาทหนึ่งพี่น้องเอ้ย
อ่อนแล้วนี่
ค่อยๆเด้อเพิ่นนะ
ผ่านมานี่ก็จะ
มันแข็งอยู่ประมาณสิบเซนนี่เนาะ
บ่ได้บัดนี้นี่
ได้ๆทั้งสื่อสื่อลิ้นนะเฮ้ยยับไปอีก
วันนี้แม่นบ่
แม่นยับไปอีก
ไม่เท่านั่นเด้ไม่เท่าลุงอดนั่นเด้
อืมแห้งๆ
มีทั้งงอด
เออตรงนั้นแหละ เซาะออกอีกนะหันนะฟรีเลย
เออ
มันมันบ่เสิงเนาะพี่น้องเนาะ ค่อยๆค่อย
โอ้เสียม หำเอ้ยอย่ามาหลอกทางนี้นะจะหน่อยตกนะ
ๆระวังตกเด้อ
ฮ่าฮ่าอย่ามาเอามาเลยเด้อ
เด็กๆในธงเพิ่นลงไปอันนั้นอีกพี่น้อยเนาะมันบ่เซิงหน่อยหนึง
แม่จะตกได้ <laughs> ดีได้
ให้ลูกชายหับแล้วแหละทางลุ่มนะ <laughs> อืม
หาแค่ใช่ปะ
ขับเท่าแน่
อย่าลงเด้อน้องลินเด้อเดี๋ยวขึ้นยากเด้อค่ะ มันเลิกเลย
หาลงเลยเมื่อกี้
ลงแล้วจะขึ้นอะไรบัดนี้ อ่าน
คือคือคือวันเนี้ยไทยชูเห็ด คือว่าคือมันง่ายใช่ปะ
โอ้ย
เจ้าเจ้าเห็ดเจืดไปนะมันก็ง่าย
ค่อยๆเด้อ
โดยเจ้าเก่งแม่เฮานับถือเจ้าเด้อ โอ้ ก็คือเห็นง่ายเถอะแม่ เฮาย่านตกเนาะ
สิตกไปใช้บ่ มันก็สิตกลงหันหันติ
ตกก็ตกลงนี่แหละบ่ตกไปใช่แล้ว
<laughs> พากันขุดล้ำอีกหน่อยหนึงพี่น้องเอ้ยเนาะเปลี่ยนกันขุด
เบี้ยวบ่หรือเป็นอะไร
ปากมันหอมเบี้ยวพี่จัง
ปากห้อง
นั่นนะแม่บอลนะ
มาก็เจอผู้วงเพิ่น
บ้าน เอาท้อมามันก็บ่ล้ม
มาเฮ็ดเวียกซอยแม่พี่น้องเอ้ย แม่นถ้าว่าเฮาเอามาบ่ล้มอีกก็มีแต่ว่าเชาะไม้ถ้าเพิ่นเอาลงให้เลย เฮาว่าเอาลงได้อยู่ดอกมันบ่ได้ใหญ่ปานใดถอกันเนาะ มีแต่ลายเสียพี่น้องเอ้ยเอาเอาถอมาก็ต้องจ้างเพิ่นอีก จ้างเพิ่นเอาลงอันอันละยี่สิบพันแม่นบ่ไอ้ธง
แม่นเห็ดเห็ดพี่เห็ดพี่เขาก็บ่จะเห็ด
แม่น
ได้
ให้ปานนั้น
เฮ็ดพี่ก็บ่มีแล้วเนาะซุมื้อนี้
ลงแดน
มีแต่เงิน
ได้ลงแดน
พี่บ่มีในโลก
เงิน <laughs> ผู้วงนี่ยังบ่ฮอดยังบ่ฮอดเดือนบ่ยังเลยเนาะ
คนภายนอกบ่มีใส่ เดือนยัง
เงินเดือนเดือนเดือนนี้เดือนเนี่ยวันที่หยังเบิ่งเอาเด้อ
ยังโดนอยู่เพิ่นละตีเอ้ยก็วันที่สิ้บหกนึง
โอ
พ่อก็ชื่อวง
มื้อนี้วันที่สิบหก
อย่าเฮ็ดหำ
อันนี้ก็ผู้วง มีแต่ชื่อวงวง
หากะวันที่สิบหกพี่น้องเผื่อสิฮอดเนาะ
พ่อก็ชื่อวงอันนี้ก็ผู้วงอันนี้ก็
ยังยี่สิบสี่ ยี่สิบสามมื้อ
ห่อนเด้อันนี้ตั้งเองได้บ่ได้อัน ก๊อปปี้สื่อไผได้นี่
ก๊อปปี้ก็ก๊อปปี้แล้วนะ
สื่อคือกันมันหลายฝั่งลาวเฮานะ
เห็นว่ามันเพราะอะนะน่ะ
เอา ลงนะฮัมเด้อระวังตกดึงไอายขึ้นเลย ได้บ่
อยากเขาอยากกินนี่แหละ กินข้าวแต่เช้า
ได้บ่
เกือบรุด
เออ
น้องเลยดึงด่วนนะ
ได้แล้ววันนี้สิไปแล้วบ่
แหละดึง
แม่นว่าสิไปอันนั้นก่อน
อ๋อ เลยเอาสบายดี
เดี๋ยวให้น้องแหลเพิ่นอยู่ก่อนเนาะให้เจ้าของที่เพิ่นอยู่ก่อน สบายดีเนาะสบายดี
เจ้าของเฮ็ดเองเด้อ
โดย
ให้เจ้าของที่เพิ่นเฮ็ดเองก่อนมื้อนี้
<laughs> โดยเอาสบายดี
โดยสบายดี ให้เจ้าของเพิ่นเฮ็ดเองเด้อบัดนี้
เจ้าของเพิ่นมาเลยให้เจ้าของเฮ็ด
เป็นชื่อๆลงเนาะ
เดี๋ยวละมื้อมีแต่อ้ายกับแม่เฮ็ดให้มื้อนี้ให้เจ้าของมาเฮ็ดเองเลย
โดย อืม
เดินเลยเด้อ
ให้ลงมานี่
แล้วลงช้อได้แล้วมันจะปรุงเลยนะ
เอามองปรุงเงินออกก็พอดีแล้วนะ
อันนี้บ่
เพราะว่าส่วนขึ้นบ่ได้ก็นี่เอาขู่อันนั้นมาตัก ตักตักแล้วก็หิ้วขึ้นมา
ค่อยๆเด้อ
ส่วนก็สิเมื่อยหั่นแหละ
ลงได้บ่
ป้าสิดึงขึ้นได้บ่เลย
โอ้เฮ็ดอะไรอันซาลาบ่
เออได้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 ลงเลย
เอื้อยแฮงเตี้ย
ลงไปเลยลงลงดู
ตุ้ยตุ้ยบุญเตี้ย
นักแล้วก็เวลา
ลงลงเอ้า เอาบัดนี้พี่หนุ่ยเจ้าของเพิ่นลงเองเลยบัดนี้ อืม เออเออ บัดนี้พี่น้องผู้วงเพิ่นลงไปขุด <laughs> ขุดล้ำๆในหนึ่งเนาะในหันมันบ่เพียงยังได้เมื่อยอยู่บ่
ก็ยังบ่เมื่อยปานใด
ยังบ่เมื่อยปานใด ยังอีกหน่อยเดียวพี่น้องเนาะมันบ่เซิงเพราะว่าเวลาเพิ่นเอาถ่อมาแล้วยามมันอะนะเอาลงบ่ได้ เอาพี่น้องเอ้ยมายามแลงเนาะก็มาเจอเพิ่นเฮ็ดเวียกอันนี้แหละแนวดินเพิ่นนี่แหละซอยกันพี่น้องเอ้ยเอาเดี๋ยวคลิปนี้ก็ขอจบไปก่อนพี่น้องเอาสบายดีเด้อผู้วงเด้อ
สวัสดี
สบายดีเด้อสาวทอง โดยสบายดีน้องลิน น้องหลาน้อยทิ้งโทย
แต่ดี
โดย เอาพี่น้องเอ้ยเนาะจากคลิปนี้ก็ขอจบไปแล้วเด้อพี่น้องพบพ้อกันคลิปหน้าเนาะโดยจากคลิปนี้ไปแล้วขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดี